ไหนพิมพ์ได้มาเฮวินร้อนน้องชายโค้ดได้ปักโค้ดได้ปักโค้ดได้น้องชายจบละ ปักโค้ดหน่อยเร็วปักโค้ดหน่อยน้องชายเร็วน้อง ปักโค้ดหน่อยน้องชาย เชีย
พี่เกตชนะยืนฝั่งไหน
ฮะ
ชนะยืนฝั่งไหนครับพี่ชาย
ฝั่งไหนก็ได้ ฝั่งไหนก็ชนะเหมือนเดิม ปักโค้ดน้องชาย ชิวๆมาคิดไรน้องชาย
แม่งใส่โค้ด
50 ใบ
1173
เอานะ ถามน้องมันยังมันถามน้องมันยัง
ให้เวลาเขาไปพัฒนาตัวเองบ้างดิ
ฮะ
อุ้ย
อุ้ยอันนี้พี่ก้าวพูดเองนะผมไม่เคยเห็นพี่ก้าว
กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ
พูดอย่างนี้นะ ตั้งแต่เข้าแก๊งมาผมไม่เคยเห็นพี่ก้าวพูดอย่างนี้นะ
ของขึ้นดิเจอของขึ้นดิ
ขอแชมเปญหน่อยครับบ่อย
ฮัลโหลครับต่อเอาอะไรครับวันนี้เดี๋ยวเทแชมเปญปี84ให้
เมื่อกี้พี่ก้าวกระซิบมาบอกว่าเดี๋ยวหลังประมูลรถเดี๋ยวพี่ก้าวจัด meeting ให้
อุ้ย
จริงป่ะอยากเจออยากเจอมีอีกรอบ
เอากี่คนวะเอ็น
ไอ้รามเป็นไรเนี่ย
กินตังมีเหรอ
ไม่รอบที่แล้วไม่หอมแก้มเลยเดี๋ยวหอมแก้มรอบนี้นะ
น่ะ
กูไม่ได้ส่งพี่เกตเลยแหละ
อันนี้พี่เกดไม่ได้ยิน
เอาถามว่าเดี๋ยวว่าจะเอาต่อเปล่า เดี๋ยวบอกจะเอาต่อ
มันพูดว่าไหวอะไรมันว่ามึง
ได้ไงเหรอ
อีมี่เติมน้ำมันรถหน่อย91เต็มถังไม่ต้องทอนน้อง
อะไร
พี่เปาเขาบอกว่า
มันขาบ
ไม่มีนะไม่มีนะครับไม่มีนะเฮ้ยอะไรพี่แจ็คไม่เอาเฮ้ย
พี่แจ็คครับไม่มีครับพี่
มีน้องมี
แจ็คอะไรพี่แจ็คอะไรไม่มีพี่แจ็คอะไร
ครับพี่แจ็คครับพี่
ไม่เอาหรอกงานหืมไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอกงานหืมพอแล้วเฮ้ย
เอ้ยจะตีกันพี่แก๊งอื่นจะตามของเราทันแล้วเนี่ย
โหลเราเล่นเกมเดียวกันเราทะเลาะกันเองทำไม
เล่นเกมก็เกม
มึงไปถ่ายหมึกดิไปถ่ายหมึกดิไปถ่าย
เราเล่นเกมเดียวกันเราทะเลาะกันทำไมพี่เจษพี่ผมงงพี่เจษ
หน้าคุกเสียวจัดเลย
มึงถามมึงถามคนชื่อ
ไปถ่ายหมึกอะไปถ่าย
หมวกก็ซื้อในร้านค้าในเมืองเดียวกันจะตีกันทำไม
เราเล่นเกมเดียวกันเราทะเลาะกันทำไม
เปลี่ยนร้าน
มึงไปถ่ายหมึกนู่นไม่ใช่พวกกูไปถ่ายหมึกนู่น
อะไรครับ
การที่เราตีกันอ่ะเรารักกันเราเป็นตัวละครเฟ่เหมือนกัน
พี่ตั้มพรุ่งนี้10 โมงพี่ตั้ม
เราเป็น
ไอ้ตั้มมันใส่กูพังเกินไปละเดี๋ยว
ไม่
พี่เปาทำไมเวลาพี่โดนลากพี่ไม่ค่อยพกบัตรประกันปืนอ่ะพี่เปา
กูพกตลอดไอ้สัตว์
เราต้องรักกันเว้ย
เอาเหรอพี่โทษทีพี่
เราห้ามตีกันเว้ยตีกันแล้วมันเป็นแบบทะเลาะกันแล้วมันจะ
รามทำไมรามเล่นลี่รามไม่พกเมียรามระวังนะเมียหลุดนะ
ไม่รู้ไหมทำไมพกเมียจะเอาเมียเพื่อนไง
ใช่เหรอ
เออเนี่ยเอาเมียเพื่อนอ่ะชอบเลย
ไอ้เหี้ย
จะตอบ
ไอ้สัตว์
เอาไหนพี่บี้อยู่นะ
อะไรพี่แจ็คไม่เอาแจ็คอะไรเนี่ย
เอาต่อ
ปืนหาย
พี่แจ็คอะไร
ไอ้เหี้ยปืนกูหาย
ขอเอาเมียน้องนะ
ไม่ปืนกูดิปืน
รามเมียมึงกูขอไม่ไหวกูไม่ไหวราม
อะไรนะบัตร
บัตรเลขอะไร
ปืนกูหายครับ
เลขอะไรนะ
ปืนกูหายครับ
456ครับ
ไอ้เหี้ยปืนกูหายกูลืมบัตรเข้าตัวปืนกูหาย
หายแล้วเหี้ยได้หรือชั่วปอไหนปาก
เหี้ยปืนหาย เสละไอ้เหี้ย
ใช่มัน
มาเชียร์กูเหลือบวกศูนย์
ไปเรื่อยหลุย
โอ้
จะได้ไปจะได้ไปนอน
พี่ตั้ม
น่าจะโดนต่อพี่
โดนต่อ
วันนี้เขาอยู่เยอะจังวะปกติไปแล้ว
ตอนนั้นต่อ
ฮัลโหลครับอาวุธหายทุกชิ้นนี่นับกี่บูครับสภา
ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกันนะ
รถขั้นหมดเลยครับ
เอาต่อก็ได้แล้วแต่เขา
เห็นภาพ11อ่ะพี่ชาย
อยากเอาต่อเอาต่อได้
แค่นี้เขาก็นั่งปั้นน้ำตา
พี่แจ็คอยู่ไหนวะพี่แจ็คอยู่ไหนวะ
ที่นี่น้อง
หิวข้าวเหรอพี่
อ้าวเหรอ คุยเลยไหมครับคุยเลยก็ได้ครับจะได้จบ
เอ้าไอเปียกฮัลโหลไอเปียกมันอะ
ขอบคุณนะครับทั้งสองฝ่ายเลย
เห็นว่ายังมีเอาต่อไหมครับ100 ใบเมื่อกี้
ไม่เอาครับ
โอเคครับโอเคครับไม่มีอะไรจะคุยกับพวกผมไหมครับหลังจากที่คุยสภาเนี่ยมีอะไรจะคุยกันไหมคุยกันสักหน่อยไหม
ใครจะคุยอะไรครับ
ไม่คุยใช่ไหมคือจะจบไปแบบนี้ใช่ไหม
มีใครจะคุยไหมครับน้องๆเราอะ
คุยไหมมันจะได้แบบ
จะได้เคลียร์ไหม
มันต้องคุยเพราะว่ามันหนัก
มันค้างคานะผมบอกก่อนนะ
มันหนัก
ไม่งั้นนะ
แจ็คติดกับใครครับพูดได้เลยนะ
ติดกับหมึกครับแค่หมึกคนเดียวเลยที่เข้ามาล่าสุดคนเดียวเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับกัน
เหมือนเขาแบบ
ไอ้หลุยด้วยไอ้หลุยมานี่เลยไอ้หลุย
ผมก็ติดเหมือนกันครับผม
มานี่มานี่มานี่เลยมึงไอ้หลุยมานี่มานี่เลยมานี่แป๊บนึง
ติดตู้ทำไงครับอ๋อเอาเหรอพี่ว่าไงพี่ตั้ม ติดกับพี่ตั้มครับ
ไม่มี
ติดตู้ทำไงครับสภาติดตู้
พิกออฟเลยครับให้เพื่อนช่วยพิกออฟเลย
ลองถามมึงก็ได้นะครับ
อุ้ย
ว่าไงครับแจ็ค
มึงเห็นมึงจะเอาต่อไหมครับมึงจะเอาต่อไหม
เอาอะไรครับ
อ้าวเห็นน้องในบอบอกไง
เอาผมอีกแล้วเหรอโอ้โหเอาแล้ว
เอาแล้วงั้น
ผมอีกแล้วผมทุกเรื่องเลย
อ้าวก็เห็นหมึกชอบพูดอะไรแบบนี้ออกมาไง
ยังไม่ได้พูดเลยครับยังไม่ได้พูดเลย
ไม่น้องในบอลบอกมาผมก็ได้ยินมาอีกทีแต่ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรครับเพราะ
แต่ผมยังไม่ได้พูดเลยครับแจ็ค
โอเคครับโอเคโอเค
ครับผม แหมผมทุกเรื่องเลยแย่จริง
ไม่เดี๋ยวคุยเคลียร์ก็ได้หมึกแบบอย่าเพิ่งแกล้งบ้าเดี๋ยวคุยกันก่อน
ไม่ใคร
รามใจเย็นรามน้องใจเย็นราม
เอางี้
ตัวดี
ไม่
แย่แล้วเขาแย่แล้วรามบอกแล้ว
ตัวดีพี่
มันก็คงต้องปรับความเข้าใจกันใหม่
พี่รามมาเลยนะครับติดกับพี่รามครับมานี่นะ
เดี๋ยวหลุยแป๊บนึงดูแล้วที่หลังน้องมาที่หลังฟังก่อน
มันอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันใหม่หน่อยเพราะว่าผมว่ามันเกินขอบเขตไปนะรอบนี้การตีกันอะ
ว้ายตายแล้ว
ไม่ใช่แค่ฝั่งผมแล้วก็มันก็ทั้งคู่อะ
กูพูดแค่ตรงนี้นะไอ้
คุยกับหมึกเลยก็ได้
ที่บอกว่าตำรวจนมผง
หมึกมาคุยเลย
ครับผมแจ็คว่าไงครับ
ไม่ก็เรื่อง
ความเข้าใจเลยครับ
เรื่องที่ผ่านมาก็มันก็ ถือว่าไม่มีอะไรแล้วกันครับแต่ว่าก็มันคือถ้ามันไม่มีรอบหน้าแล้วกลับมาคุยกันปกติมันก็ได้มันไม่มีปัญหาหรอกครับ แค่นั้นเลยก็คือ ผมก็ไม่ได้ชอบย้อนอดีตไปหรืออะไรพวกนี้หรอก
ครับผมไม่ชอบเหมือนกันครับแต่มีหลายๆคนชอบย้อนอดีตไปนั่งแตะนั่งอะไรกัน
นั่นแหละก็คือเรื่องแซะเนี่ยมันน่าจะจบไปแล้วเพราะเราคุยกันไปแล้ววันนี้ไม่น่ามีปัญหากันละก็คุยกับแอดมินไปแล้วก็จบไปแล้วแหละ ถูกไหมครับใช่ปะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่เพราะว่าตรงนั้นผมก็ไม่เจอแล้วครับฝั่งผมก็ไม่เจอแล้ว
โอเค
ใช่ไหม SMD เจออะไรอีกปะ
ไม่เจอแล้วครับพี่แจ็คแบบ รักกันครับพี่รักกันครับ
ใช่ใช่ครับรักกันดีกว่าครับ
ไม่มันมียังมีเหยียดมีอะไรอยู่เลยมัน
เอ้ยอันนี้คือยังไงคือ จะคุยแบบยังไง
นั่นแหละคุย
จะยังไงจะคุยยังไงจะคุยยังไง
ตั้มกดเลยเนี่ย
มึงไม่ต้องพูดอย่างนี้หรอกจริงๆแล้วอ่ะหรือถ้ามันไม่เออมัน
ที่หลุยว่าเลย
ไม่ตั้มก็ให้เขาคุยกันดีตั้มก็ให้เขาคุยกันแค่นั้นเองให้แจ็คคุยกันมึงก็ได้
ไม่ต้องฟอร์มไม่ต้องฟอร์มรับหลังก็พูดอีกแบบ
พี่ตั้มรักพี่เหมือนเดิมแหละพี่ใจเย็นดีกว่าพี่ตั้ม
ครับเย็นตั้ม
ผมพูดได้ว่าเรื่องเขาด่าพวกผมแก๊งทรงแก๊งเสกอะไร
พูดดิว่าติดใจก็พูดดิ
โฮพูดเลยโฮ
ผมติดใจครับที่บอก แก๊งเก่าผมแก๊งเสกอะไรอ่ะ ที่ด่าผมแก๊งเสก
ใครพูดอ่ะโฮใครพูดอ่ะ
ยอด
หลุยพูดครับหลุยพูด
อ้าวหลุยยังไง
เกินไป
ครับพี่
มันควรพูดไหมนะ
ไม่ควรครับพี่ พลาดครับมัน
โอเค ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีแล้วผมก็ติดด้วยครับผมติดด้วยถ้า ผมติดด้วยเหมือนกันครับ
เดี๋ยวจริง
เอ้โปโลอยู่ไหมโปโลมานี่หน่อยครับ
ผมติดผมโดนเหยียดอ่ะ
โปโลอยู่ปะ
เดี๋ยวจะว่าไปเรื่องอะไร
โดนแบบ
เอาอย่าง
โนเนมอย่างเงี้ยผมไม่ชอบ
โปโลอยู่ไหมครับ
ได้ยินพี่ปะได้ยินพี่ปะ
ได้ยินครับ
โอเคจริงเรื่องพวกเนี้ย
ไอ้ถ้าเกิดไอ้โนเนมกับจนจับมือไปคุยกับไอ้บัสละเยียไป
ผมก็โดนกัน
ก็โดนครับ
อ่ะให้พี่พูดก่อนเลย
ใจเย็นครับให้
เดี๋ยวเรื่องพวกเนี้ยพี่มองว่าไม่ต้องแบบ อะไรอะไม่ต้องโทษกันหรอกเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่รับจบอยู่แล้ว เดี๋ยวเคลียร์เอง ทั้งเรื่องของหลุยที่พูดมาแล้วก็เรื่องของจอยว่าเรื่องของทุกคน พี่มีอยู่ในมือหมดละเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวประกาศให้โอเคปะ มันไม่จบแค่นี้หรอกมันมีอยู่ในมือพี่อีกรอพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่จัดให้ ประมาณนี้ครับ
แตกยกตี้อ่ะประมาณนั้นที่เขาได้บอก
คือไอเรื่องที่ผิดว่าไปตามผิดแต่ว่าเรื่องเคลียร์ใจนี่คุยกันได้
ใช่ใช่ครับ
เมื่อกี้ตั้มจะพูดอะไรหรือเปล่า
พูดแล้วก็ตามที่พูดเลย
คุยกับใครให้คุยกับใคร
ผมเห็นด้วยกับพี่รามนะต้องเคลียร์ใจกันนะ
เพราะว่าไม่ได้ไปเหยียดใครอ่ะ
ตึงไปปะตึงไป
ก็ตามที่พี่โดบอกเลย อย่างก็ เราต้องคุยอะไรอีกปะ
ไม่น่านะ
แน่ใจเหรอครับว่าคุณบัสไม่ได้เหยียดใครอ่ะ
ไม่เป็นไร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 ใจเย็นปล่อยไม่เป็นไร
ผมว่าควรเคลียร์ใจกัน
ผมมั่นใจนะว่าผมไม่ได้เหยียดใครอ่ะแต่ทำไมผมโดนเหยียดอ่ะ
ไม่จริงเรื่องนั้นเหมือนที่บอก
แล้วก็ปล่อยพี่โดเลยปล่อยพี่โดปล่อยพี่โดเลย
คือก็อย่างที่บอกครับว่ามันไม่เคลียร์ใจกันก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อย
ใช่ผมเห็นด้วยกับพี่แจ็คนะเพราะว่าต้องเคลียร์ใจกันครับมันจะได้รักกันเหมือนเดิมครับต้อง
งั้นพี่โดว่าไงพี่คือมันจะฉอกกันตรงนี้เลยอะ
แต่พูดไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นแยกย้าย
ใครมีข้าวป่ะ
ไปงั้นเราแยกเราออกมาเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่เราเคลียร์ใจกันนะ
มานี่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 
เคลียร์ก็บอกเลยเคลียร์ก็นี่ไงไปบอก
ปะทะกันรอบหน้าก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยประกาศเรียกทีหลัง
เออ
อะไรนะ เดี๋ยวเราค่อยประกาศเรียกเอามาเอาเหรียญทีหลังนะ
ยกโซด ใช่ไหม
เดี๋ยว
อันนี้สอง story รวมกัน150ใบเขา
ไม่เพื่อน
แก๊งที่นี่เหมือนจะเก่งควรมีแต่คำพูดที่อย่าง
ไม่
เพื่อนจริงเหมือนพวกมดงาน
เพื่อน DMH เดี๋ยวผมแจ้งไว้ก่อน
ครับ
เราเอา protect เนาะ
เอาครับ
เอา
เอาไหม
แล้วก็เดี๋ยวเรื่อง
ทำก่อนไหมทำก่อนไหม
เอาเดี๋ยวกูทำให้มาเดี๋ยวกูทำ
เอาไม่เอามึงจะปล้นกันไหมเนี่ย
แล้วก็เรื่องเหรียญ
พักก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ย
เหรียญแคสไหม
เอา protect
เหรียญ cash เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมประกาศเรียก
protect รับไปก่อนเลยพี่
โอเค
รับไปก่อนถ้าอยาก
หรือแล้วแต่พี่แจ็คคุยกันเลยเดี๋ยว
จะให้ปลดก็มาบอกไว้ปลดไว้ก่อนนะมันไม่เสียตังค์นะ
โอเคครับโอเค
พี่เกตครับเหรียญพี่เลขอะไรครับ
ครับมันไม่มีใครแจ้งใครหรอกไอพี่
คืองั้นมันก็เป็นแบบนี้พี่เอาเป็นแบบนี้แล้วกันพี่
ให้ผมคุยก่อนไหมถ้างั้นอ่ะให้คุยกับสองแก๊งก่อน
พี่แจ๊คผมคิดว่าผมตัดสินใจได้แล้วมีในใจแล้ว
เอาเลย
ก็สมมติถ้าเกิดพี่โดมมีอะไรของฝั่งพวกผมที่ผิดก็เด้งขึ้นมาเลยพี่ แล้วส่วนของเขาที่มีบางส่วนของผมที่แจ้งไปแล้วหรืออะไรก็อยากให้มันคืออยากให้มันเคลียร์ในช่วงเวลาแบบใกล้ๆตอนนี้เลยได้ป่ะพี่หรือว่าต้องเป็นพรุ่งนี้หรือยังไง
ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่มันก็จะมีบางเคสที่มัน
พอจะได้เด้งทีเดียวเลยว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าสมมติพี่เข้าใจอยู่ใช่ไหมครับว่าไอ้ส่งคำใบมันจะเป็นแนวไหนแต่ว่าพวกผมจะไม่จะหยุดใช่ผมจะหยุดตรงนี้แล้วคือไม่ได้จะเอาอะไรแจ้งเข้าไปเพิ่มแล้ว
ไม่รวบแล้วหลักฐานผมไม่เอาแล้ว
ไม่จริงๆเดี๋ยวตัดมันตัดแค่เที่ยงของ
ใช่พี่ก็คือไอ้ตรงนี้เราทั้งหมดเลยก็คือเรื่องอะไรที่มีอยู่หรืออะไรที่ยังไม่ได้แจ้งหรืออะไรไม่ต้องไปแจ้งก็คือหยุดเอาที่มันแค่ เรื่องที่มันเดินไปแล้ว
ที่พี่โดรับรู้มาประมาณนั้นใช่ไหม
ไม่จริงๆเอางี้ดีกว่าพี่พูดตามมาตรฐานเดียวกันเลยก็คือให้แค่เที่ยงวันแค่นี้หลังจากนี้พี่ไม่รับแล้วใช่ปะ เอาไว้มันเป็นมาตรฐานเดียวกับทั้งฝั่งเดียว
ได้ครับ
ตามมาพี่ของพี่ดีกว่าเองจะยังไงก็แล้วแต่เองแล้วกัน
โอเค
ปล่อยไปของเราปล่อยไปของเราปล่อยไป
ไอเรื่องเบรก story
เรา
เรื่องเบรกไหน
ไม่ไอแนปปี้ไงเป็นไงบ้างพี่โดแนปปี้เป็นไงบ้าง
แนปปี้เดี๋ยวต้องถามเจเล่นะเพราะว่าจริงๆของสองส่วนนั้นนะพี่ให้เจเล่เคลียร์จริงๆพี่มาดูแค่นี้เฉย
อันนั้นมันชัวร์แล้วไม่ใช่เหรอพี่ที่เหมือนที่ผมได้ยินมา
มันชัวร์แล้วครับ
ชัวร์แล้วนะ
มันน่าจะชัวร์เลยเจเล่จัดการให้
จนถึง story
แล้วก็มีบิลลี่อะไรพี่บิลลี่อ่ะ
นี่ถามเจเล่
เปียกยังโดนไว
สองคนนะผมคิดว่าน่าจะชัวร์แล้ว
ใช่ของเปียกโดนโคตรไวอ่ะพี่โด
ใช่เปียกโดนไวมากเลย
จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะนี่หรอกแต่เรื่อง
อันนั้นค้างตั้งแต่ story ที่แล้วอ่ะ
ผมไม่
นับปี้กันนั่นนะพี่ผมว่าต้องเคลียร์เลยนะพี่โดเพราะว่ามัน
เขาไม่ได้เสียเรื่อง story อ่ะ
ผมสี่คนมาแล้วแหมพวกคุณปล่อยผมวิ่งกันเลยนะ
รอหน่อยครับรอหน่อยครับผมกำลังมาเคลียร์เย้เขาหลอก
พี่เกตอยู่ไหนอ่ะเอาเหรียญให้พี่เกต
มาเอาเหรียญมาหน่อย
เดี๋ยวพี่เกตไป
เลขอะไรพี่
42ครับ
ผมเหรียญอยู่ในตู้อ่ะเดี๋ยวผมเอามาให้ครับ
ยังไงพี่ตั้มพี่มีอะไรติดใจอะไรไหมพี่
ไม่เก็บไว้ในตัวมันปนไม่ได้
ก็คุยไม่รู้เรื่องหรอกเมื่อกี้หน้าสภามันจะคุยยังจะซัดกับกูอยู่เลย
42
แสดงว่าติดใจ
ถูกปะล่ะเมื่อกี้มันพูดดีๆปะล่ะกูก็ไม่พูดดีด้วยหรอก
ติดใจเอาต่อติดใจเอาต่อ
ขนาดเพื่อนผมยังติด
ไอ้มึงมันจะพูดแซะกูอยู่เลย
ถูกพี่ถูก
มันจะพูดแซะมึงทำไมอ่ะ
42
รวย
พี่เกตแล้ว
ปล่อยมันเถอะ
มันที่พวกแคสนี่คือต้องไปทวง
เคลียร์ให้อยาก
เดี๋ยวแคสไม่เป็นไร
42ครับ42
ผมว่านะผมว่าควรหยุดสงครามมาตรงเนี้ยจริงๆอ่ะ
กูบอกก่อนเลยนะไม่มันมาคุยดีกูไม่ได้
ผมมองว่าฝั่งนู้นนะเขาไม่อะไรนะบางคนอ่ะหมายถึงว่าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ผมมองว่าไม่อะไรเว้ยอย่างตอสอย่างอะไรเงี้ยผมว่าฝั่งนู้นไม่มีอะไรหรอก มันจะมีแค่บางคนเว้ยแบบมีคนสองคนคนเดียวอ่ะที่แบบจะเอาต่อหรืออะไรเงี้ยแต่คนอื่นผมมองว่าไม่ได้อะไรกับเราอยู่แล้วอ่ะมีแค่คนเดียวเว้ยมีแค่คนเดียวที่มีปัญหา
ไม่ไงมันรอไหมไอ้มึงนี่มัน
เปลี่ยนไมค์มาแล้วมันเอาหน่อยใช่ป่ะ
ไม่มันเปลี่ยนไม้มาแล้วเปลี่ยนไม้มาแล้วเปลี่ยน
ชอบกล้วยไหมครับชอบกล้วย
เปียก
ใส่อะไรนะ
เนี่ยไม่เป็นไรนะพี่อยู่เว้ยเอ้ยไอ้บาสมันบอกมันไม่ได้เหยียดใครมึงโดนพวกกู
จริงด้วย
มันบอกไอ้เหี้ยโนเนมชั้นต่ำ
เนี่ยผมอยู่หน้านี่เนี่ยวิ่งมาดิ
แต่ไม่มีคนรู้จักมึง
มึงฟังกูนะไอ้บัสยังด่ากูโนเนมมันมาด่ากูว่ากูโนเนมกูก็ด่ามันให้ดิเมื่อกี้ไอ้ตรงคุกอ่ะ
พี่ตั้มพี่ต๊อดอยากคุยกับผมว่ะอยากคุยเรื่องอะไรเรื่องใบมั้งน่ะเดี๋ยวผมไปคุยกันนะ
ไปดิมึงเอากูไปด้วยเลยมึงเอากูไปด้วยเลย
ไปเลยไปฟังเลยดิ
จังไงเฮียน้องเปียกกูไปไวจัดเลยสัตว์
เวล
หนีไปเลย
ไม่เราต้องเป็นแก๊ง
อันนี้เรื่องของกฟโลเฉยๆครับ
ครับพี่
ฮัลโหลนายกครับ
ไอ้ตั้ม
ครับพี่ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าแบบหลักฐานอยู่ในมือของแบบนายกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
แล้วก็ปล่อยไปตามที่พี่โดเขาจะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามันสมมตินะแล้วแบบแล้วมันแดงกันครึ่งแก๊งต่างคนต่างครึ่งเนี่ยแล้วมันจะทำยังไงวะ
อันนี้
จะบอกนะว่าตามนั้นอ่ะ
ตอบไม่ถูกเลยพี่
เอาก็ใช่ไง
เพราะผมก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเหมือนกัน
พวกมึงทำใจกันได้เหรอ
ผมมองถ้าส่วนตัวตั้มพี่มองว่าแบบให้มันจบตรงนี้ดีกว่าเรื่องใบอะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้ผมก็พูดกับพี่โดแล้วว่าไอ้หลังจากนี้ก็คือไม่ได้อะไรแล้ว จากที่อันนี้
แบบหลักฐานอะไรเงี้ยคือปล่อยให้มันจบตรงนี้ไปเลย
ทุกวันนี้มันก็ต่างเสียหายไปเยอะแล้วถ้าต่างคนต่างจบอ่ะมันจะได้ไม่มีใครโดนแดงแล้วแบบเพื่อนๆจะได้อยู่กันครบแบบเนี้ยอย่างเงี้ยจะดีกว่าไหมเผื่อเราจะได้เล่นกันต่อได้ไง
ครับพี่เปาก็คือเมื่อกี้ที่ผมคุยกับพี่โดก็คือไออันไหนที่มันเดินเรื่องอยู่แล้วหรือว่ามันรออะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คงต้องปล่อยไปแต่ว่าอันไหนอันใหม่หรืออะไรก็ไม่พวกผมไม่ได้มีอะไรเลยครับ
โอเค
ใช่ครับพี่อันใหม่ก็คือจากตรงนี้ก็คือไม่ได้ไปเสริมอันไหนแล้วหรืออะไรไม่ได้ตามอะไรเลยครับ
แล้วอันเก่าเป็นยังไงนะครับ
อันเก่าก็ผมไม่รู้ครับคือเพราะมันมีตั้งแต่เรื่อง story ที่แล้วด้วยครับ ที่รอคำตอบรอเขาใช่ครับพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกันเองแป๊บนึง
จะมารอ
มีใครเสริมอะไรกันปะ
มาเอางี้พี่ฟังนะฟังรามหน่อยพูดก่อนถ้ามันมีได้ยินว่าเคสว่าที่แบบว่าเอาเรื่องเก่ามาพูดได้ใช่ป่ะพี่เข้าดิสลามอ่ะกดห้องส่งหลักฐานอ่ะเหมือนปรมาณูรอระเบิดเวลาพี่ก็ไปดู
ไม่คืออันเก่าไม่ได้หรอก
มันบอกเราไม่เสียอะไรเลยเราเสียเย็บเปียกไป
เย็บเปียกไปไวเลย
มันเอาไอ้เปียกไปอ่ะ
ปืนบวกสี่นะปืนบวกสี่ด้วยนะ
ต้องเอามัน
เหี้ยมาทีมาพูด
เข้ามาก็ต้องรีตัวหรือเปล่านะ
อย่าไปยอมเลยมันโดนรีตัว
ครั้งมันด่าพี่
ไม่
มึงจะโดนแบนเองไอ้สัตว์
ตีไปอย่างงี้ว่าตีไปว่าของเขาก็มีของเขาก็มีก็ไอ้แนปปี้อะไรที่มึงพูดกันอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้หลุย
แม่คุ้มพี่แม่
บิลลี่
ไม่แล้วมันจะทำไงมันทำอะไรให้ทำไง
มันมีของไอเฉินด้วยนี่
มันก็ต้องปล่อยความผิด
ทำอะไรอ่ะนี่อยากรู้
เห็นคนมันบอกมันมาแต่ไหน
รอดูเอฟเฟกต์ไม่เอางี้พวกมึงดูคนฟังกูเอางี้เอฟเฟกต์หลังจากเนี้ยเดี๋ยวกูจะถามพวกมึงอีกทีก็มึงรอดูในหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้แล้วกันเผื่อถามในกลุ่มในอะไรเดี๋ยวคุยกันก็ได้ตรงนี้ เรื่องหลักฐานเพราะมันคือเรื่องข้างนอกแล้ว เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีก็ได้เดี๋ยวถามพวกมึงอีกทีว่ายังไงรอ take effect หลังจากนี้รอว่าเขาจะแจ้งเพิ่มไหมหรือว่าเราจะมีใครโดนแบนเพิ่มไหมอะไรอย่างนี้แค่นั้นเพราะตรงนี้เรามาคุยกันมันก็ เราก็ยังไม่ได้แจ้งอะไรถูกปะล่ะแต่เอางี้
เที่ยงนะถ้าก่อนเที่ยง
ใครมีหลักฐานเตรียมไว้ในมือก็ดี เอาแบบนี้แล้วกัน
มันก่อนเที่ยง
หลักฐาน story นี้ถูกไหม
ใครมีแล้วก็ ยัดส่งในนี่เลยในกลุ่มไว้ก่อนเก็บไว้เลยแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเผื่อไว้
โอ้บึ้มเลยดิ
ไม่ใจดีกับเรา
เผื่อไว้เราไม่ได้จะนี่นะเผื่อไว้
โดนเรื่องอะไร ผมโดนเรื่องอะไรครับ
ก็บอก
ไม่โดนดิ
เล่นไปเลยมันเล่นกับเราแล้ว
ผมไม่โดนอยู่แล้วผมจะโดนเรื่องอะไรอ่ะถ้ากฎมันออกมาใหม่อะไรเงี้ยแสดงว่าผมมันก็ไม่ได้ถูกปะ
ให้พี่เปามาคุยก็ไม่ยอมนะ
ถ้ากฎเขียนขึ้นมาใหม่ผมโดนเรื่องอะไร
ไม่ยอมหรอกเฮีย
ไม่โดนผมโดนเรื่องอะไร ผมไปทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไร
แต่อย่าลืมฝั่งเราคุยกับเรากันด้วยอย่าลืมว่าเราจะมีใครไปเพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมด่าผมก็ด่าปกติ
ไม่มีหรอก
บูลลี่อะไรผมไม่ได้ไปบูลลี่ไปอะไรผมก็ด่าปกติ ผมด่าแบบนี้อยู่แล้วปกติถ้าไปด่าไอ้เหี้ยไอ้หน้าไอ้พ่องตายแม่งตายไอ้อ้วนไอ้ดำอันนั้นผมโดนอยู่แล้วไอ้ลาวอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นปกติมันอยู่แล้ว
มาน้องกูไปตัดหญ้าผู้กอง
ถ้าหลังจากเนี้ยเดี๋ยวหลังจากนี้
ไม่ได้
เดี๋ยวฟาเก็ตแรงกับตั้มลอยแบทโดนมึงก็อยู่กันเองอะ
เดินแล้วผมว่าของเราไม่ได้มีโดน
ไม่มีล็อกกู
แต่จะไม่พูดเลย
ถ้าเกิดพี่ตั้มกับพี่เกตไปเดี๋ยวผมพาไดบันเทสไป
เอาจริงเว้ยพี่พวกแม่งหลุดมากกว่าเราอีกเฮียพวกเราแม่ง
ไม่แล้วใครที่อัดอะไรไว้ในต้นมึงเก็บไว้ด้วยเดี๋ยวเพิ่งลบเด้อเผื่อมีอะไร
คือ
แซนกูถามมาที่ของกูมึงไอ้นี่ยังถามไว้ก่อน
แจ้งไปแล้วเขาบอกว่ารับเรื่อง
ผมจะบอกว่าถ้าเกิดเขาจะเล่นกับของเจตตี้ที่แบบเจตตี้บัฟเรื่อง story แล้วอ่ะก็ มึงก็ขุดตั้งแต่ของไอ้หลุยที่มันด่าพ่อในไฟแรกใน
กูมีหกคลิปอ่ะ
มึงฟังนะเว้ยคือถ้าเขาไม่ยอมตรงนี้มึงก็ไม่ต้องยอมเหมือนกัน
เออ
แต่มันไม่น่าจะขุดได้หรอกเพราะมันไม่เกินเท่าไหร่นะ24หรือ48นะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาง่าย
ไม่แน่เดี๋ยวเขาอาจจะบอกแจ้ง
ถ้ากูนะเว้ย
แจ้ง รอดำเนิน
ถ้ากูจะโดนใบอ่ะกูจะโดนแค่ตรงนั้นแหละไอ้ที่ไปนั้นแหละ
ไม่เพื่อนแล้วถ้าตรงนั้นมันผ่านไปแล้วไงแล้วมึงจะโดนได้ไง
มันก็ไม่โดนแล้วไง
ถ้ามึงจะโดนตรงนั้นก็โดนไปให้หมดไปเลยเอาไม่ให้หมดไปทุกอย่างอ่ะเอาให้เละกันไปข้างอ่ะ
ถ้ากูโดนอ่ะมึงรอดูเลยนะดีถ้ากูโดนก็ตามนั้นเลย
กูก็ไม่ยอม
อาจจะใช้นี่นะว่าแบบ
ไม่ได้ถ้าใครโดนอีกก็เนี่ยรอระเบิดระบางบางระจันอ่ะบึ้ม
ฮัลโหลก่อน
ถ้าพูดแค่ชุดไม่ใช่เรื่องหรอก
อย่าเพิ่งพูดอะไรไปเรื่อยนะมึงรักษาหน้าประเทศหน่อยเราโปอยู่อ่ะ
คนดีนะคุยเฮียเพื่อนตายไปคนหนึ่งแล้ว
แยกย้ายดีกว่าไป
คนดีนะเฮีย
ไอเปียต้องไปตายฟรี
เฮีย
ดีกว่าไปดีกว่า
ไอเปียต้องไปตายฟรีใช่ไหม
เพื่อนต้องมาตายฟรีน้องมึงมาตายฟรีเว้ย
ปโลโดนเรื่องอะไรครับปโลโดนเรื่องอะไรปโลโดนเรื่องอะไร ถ้าไม่แจ้งผมผมก็ชิวๆอยู่แล้ว มันจะมาแจ้งผมเรื่องได้ไงเฮีย
เขาเรื่องคันนี้
เขาด่าผมด่าแบบนี้
เรียมอะไรครับไม่ขับหรอกอย่าเอาขนาด
ไปไหนไปไหนจะไล่แล้ว
เจ๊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 
เอารถไปคืนเอ้ยพี่เกดได้ไหน
มาว่างสองว่างสอง
พี่โตเกียวขอตังค์200,000
เอาเลยนะ
ขอตังค์200,000
200,000
จ่าย
จะไปเปล่า
จ่ายอะไรเจ๊
เช่ารถทุกวันใช่
ไปเอาที่แลนด์ได้ไหม แลนดำ
แลนแปะไปรวมแลนดำเหรอ
ใช่ไปรวมแลนดำไอติมไปด้วยดิติม
แม่ผมดีกว่าพี่แม่ผมดีกว่าพี่โหพี่โห พี่
ไอ้คุยพี่ต๊อกกับโปโลเป็นไงบ้างต๊อกกับโปโลคุยเป็นไงบ้าง คุยยังจะไปเข้าไปคุย คุยข้างในเหรอ
ไม่รู้ว่า
จริงๆผมอยากแบบ ใจผมนะใจผมตอนเนี้ยนะผมอยากให้ทุกเรื่องเนี้ยมันยุติไปเลยเว้ยแบบไม่ต้องดำเนินอะไรทั้งนั้นอะแบบจบไปเลยไม่ต้องดำเนินที่อะไรทั้งนั้นอะให้มันคาไว้ตรงเนี้ยให้มันจบไปเลย คือผมไม่อยากแบบให้มันเป็นแบบนั้นเลย ดำเนินคดีที่อะไรอย่างเงี้ย เชื่อเหอะถึงแม้ว่าผมจะพูดแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะพูดกับแก๊งตัวเองว่าเฮ้ยมึงอย่าไปแจ้งใบมันทำไม่ได้หรอกสุดท้ายถ้าผมโดนใบอ่ะมีเหรอจะมีใครยอมถูกปะ ถ้าผมโดนใบเนี่ยผมเชื่อเลยหนึ่งในแก๊งเราอ่ะแม่งเอาแน่เชื่อผมห้ามไม่ได้หรอกไอ้รีบงรีวายมันก็ไม่ยอมให้ผมโดนหรอก ถูกปะเมื่อกี้มันยังพูดอยู่เลย ถ้าผมโดนใบเหลืองเนี่ย ถ้าผมโดนใบเนี่ย ไอ้วงไอ้รามมันก็ไม่ยอมเว้ย ผมพูดแบบถึงแบบจะพูดแบบว่าเฮ้ยมึงอย่าไปทำอะไรมันไม่ได้เว้ยผมพูดไปแล้วว่าแบบคือผมพูดแล้วนะก่อนผมจะ stream ผมก็พูดกับพวกมันอยู่คุยแบบคุยกันอยู่เลยว่าเฮ้ยถ้าแบบ ถ้ากูโดนใบหรืออะไรเงี้ยมึงอย่าไปแจ้งได้ไหมอะไรเงี้ยมึงปล่อยไปเลยอะไรเงี้ยตาม story อะไรผมพยายามห้ามอยู่เว้ย มันก็พูดแบบทำนองว่าเฮ้ยถ้ามึงโดนกูก็ไม่ยอมไอ้เหี้ยมึงดูไอ้แจ็คดิไอ้แจ็คโดนมึงไอ้เหี้ยใครเขายอมอะไรเงี้ย